กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ อยู่หน้าบ้านคุณยายอุ่นนะคะ หน้ากระท่อมคุณยายอุ่น วันนี้มีอะไรแปลกๆที่หน้าบ้านคุณยายอุ่นเกิดขึ้นหลายรอบแล้ว
ก็นับก็นับไปน้อยขึ้นก็ส่งก็ส่งอะไรเงี้ยก็ต้องทำเยอะก็ไป ไป วันเออ สาธุพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
สาธุสาธุรับพร รับพรกับยายอุ่นนะคะ
ความสุขความเจริญอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาคนเด้อสาธุ
สาธุ
เอ็ดอะไร
สาธุ สาธุจ้ะ
เอ็ดกินพลัน
น้องแอนมาทำอะไร
โตอยู่
อ๋อ น้องแอน เอฟ ซี บอกให้มาเอาฟักทองไปทำกับข้าวใส่บาตรค่ะ
โอ้โหค่ะ
พี่นา มีพี่เป่าสุรินทร์นะคะ แล้วก็พี่สมปองค่ะ
โอ้ย
นะคะคุณคุณยูทูบเบอร์คุณคุณน่าจะไปใส่แมสนะคะ
พี่สวยไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะ น้องแอนมีแมสเตรียมพร้อมเสมอสำหรับคนที่
ไม่ได้เตรียม
ที่จะออกมานะคะอาใส่แมสค่ะใส่แมสนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมตัวมามา
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
มาออกกล้องเนาะ
ห้าบาทสิบบาทพวกเราก็เอานะคะ ด้วยการถ่ายคลิปกันเองนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ห้าบาทสิบบาทค่ะนะคะ พอดีมีพี่สมปอง
สวยแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าให้แอนน่ะมาเอาฟักทองบ้านยายอุ่นนะคะเอาแล้วคุณจะเดินหนีทำไมคะ
อืม เอา
เออ คุณถ่ายคลิปดิฉันอยู่ไม่ใช่เหรอคะเนี่ยค่ะเออแล้วคุณจะเดินหนีทำไมล่ะคะคุณหนูนา
จะมาหายาย
อืม
จะมาหายาย
อ๋อ
ยาย ยายทำไมสินค้ายายไม่มีเลยวันนี้
นะ
เออ
ไม่มี
นะคะ เดี๋ยวน้องแอนกลับก่อนนะคะ
นี่
คุณหนูนาบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไปแล้วนะคะ
นี่ที่เหมาไปเพิ่มมาแล้วเมื่อกี้นะ
ค่ะ ป้าดสินค้าคุณยายเกลี้ยงร้านเลย
เนาะอันหนูนาเนาะเมื่อกี้น่ะเต็มอยู่จักชักหมูเนาะ
กล้วยกับบะมีมะอึกับบ่มีเมื่อเช้ายังเต็มอยู่เลย
ล้างมือบ่
มันหายไปไหนหมดคะคุณยาย
เต็มอยู่จักชักหมู บ้านนี้กันบ้าจะมีมาเชื่อว่ากัน
โอ้
ที่เหมาให้ว่ะ
พี่จิมมี่เหมาให้เหรอคะ ทั้งร้านเหลืออยู่ฟักเหลือฟักทองแค่ลูกกระเท่ากำปั้นนี้ลูกเดียวเอง
เออ เออพออยากไปแกงก็ไปแกงโลด
โอ้โห ขายดีมากเลยค่ะ ของสินค้าคุณยาย
แล้วก็เอาไปวัดเด้ไปไปส่งมาเมื่อกี้นี้ไปวัดภูผาพึ่ง
อืมพี่ พี่จิมมี่เหมาให้เหรอคะ เอฟ ซี พี่จิมมี่เหมาให้วะยาย
โอ้ เอฟซีพีจะมีเหมาให้
อืม
เอฟซีอยู่สิลูอยู่อัน
สินค้าคุณยายขายดีมากเลยค่ะ เอฟ ซี น่ารักมากเลย
ลูกชายเพิ่นอันเคยมาโบสถ์อยู่ภูผาพึ่งเอฟซีคนนั้นนะ
โอ้ลูกชายลูกชาย เอฟ ซี เพิ่นมาบวช
อืม อยู่ภูผาพึ่ง
อยู่ภูผาพึ่งเหรอคะยาย
จ้า และเพิ่นละเหมาเฮอเอาไปเฮอโชว์เฮอือัน
อ ม ที่พระอาจารย์เพิ่นขีดขับรถมาเหรอคะยาย
พระอาจารย์ขับรถนอนตั้งหะเด้อ
อืม
จำนี้ก็ถวายให้พระอาจารย์นั้นเจ็ดลูกผู้ว่าน้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เออ
พระอาจารย์อีกอีกวัดหนึ่ง
เอออีวัดหนึ่งวัดภูผาเพิงนักคู่บาปิ่งอยู่
ค่ะ
มามาแจกช่องเด้ช่องผ้าป่าอยู่อันนิคมคำซอยตุค่อยกัน
อืม
แม่ว่าคุย
เพิ่นเก็บขึ้นตอนใดค่ะ
เก็บแล้วเด้อ
เอ้า หนูพ่อได้ใส่อยู่
แน่เขาเอาไปแล้ว
เอา หนูว่าสิกินข้าวอิ่มแล้วเขาสิใส่
อืม
นึกว่าต้องให้แม่ผู้ใหญ่บ้านไว้
เพื่อเว้าแล้วบักอัน
อืม
บักอันมาเอาน้ำเมผู้โชยเมื่อกี้นี่ตุค่อยเซลเซลเซลอยู่นี่นะ ลืมเอิญ
เพิ่นเอาไปเลยบ่
เออลืมเอิญหัวโตเนาะ
เออหนูว่ากำลังกินข้าวอยู่หนูเลยบ่ทันได้ใส่
อืม
นึกว่าเพิ่นสิว่าฟ้าวไปเร็ว
เพิ่นเก็บไปมื้อนี้แล้ว
โอ้บ่
อืม
อืม
เพิ่นมาเมื่อเช้านี่บ่อันคือบ่น้อยนะ
อืมเอาเฮอผู้ใหญ่เอามาแจกแล้วก็ เฮออันแม่พี่เอามาแจกอีกแม่พี่น่ะสักช่อืงแปดช่องบ่
อืม อ ม ดูนะคะ สินค้าคุณยายหายเกลี้ยงเลย
เออ
อืม เอฟ ซี ท่านไหนจะซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อแล้วนะคะ คุณยายถูกเหมาหมดแล้ว
ยายก็
ถูกเหมาล่วงหน้าด้วย
ยายก็นอนพักผ่อนแล้วว่าเห็นบักรออยู่
เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ยายพักผ่อนเนาะ
อืม
นี่นะคะ
คนมันมือ
อยากให้ยายพักผ่อนให้ยายได้สบาย ไม่ต้องมามาเฝ้า
เดี๋ยวยายไม่ได้มาเฝ้าได้สามวันเดี๋ยวยายนอนอยู่แต่ไตผม
ร้าน ยายนอนอยู่พุ่นเนาะคุณเนาะ
เออ
นี่นะคะ คุณยายอุ่นนะคะ
ก็ไม่ได้ขายสักเม็ดเลยแหละ
คุณยายไม่สบายหลายวันแล้ว คุณยายไม่สบายหลายวันแล้ว
ยาย
ทำไม่ได้ของ
เอฟ ซี
ยายหายแล้วเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
เอฟ ซีก็กลัวยายจะเป็นห่วงร้านค้า ก็เลยเหมาให้ยายพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ
มีแต่คนมาก
เอฟ ซีมาเขากำลังเจอรถยนต์ตื่นมารถหายวับเลย
ตื่นขึ้นมาของหายเบิดสิไปยาย
โลกอัน บ่แล้วโลกไฟเลยแล้ว
โรคภัยไข้เจ็บก็หายนำว่ะ
เออ เมื่อนั้นล่ะทักเข้ามาโดยชงของแม่เบนันยายโอนหายป่วยหรือยัง
อืม
หายเร็วๆนะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
<laughs>
โยนไวหนวิจทัน
อืม อืม
อ้าวกูเป็นโฮงเทโนว่ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆที่เป็นโฮงยายว่ะ
ค่ะ
อืม ตื่นมารถ
อืม
ดีฮอตวินดีฮอตเจ็บหัวเข่าแน่
มีการเหมาฮอดฮอดมื้ออื่นนำบ่
หืม
มื้ออื่นเหมาล่วงหน้าฮอดมื้ออื่นนำบ่
อัน
มื้ออื่นมีคนเหมาไป
มาอึนะบ่ จักแล้วผู้รู้จะเอาไป
ค่ะ
เขาไปเอาบักบัดเอาไปเอาอยู่
อืม ฮอดบ่พอขายอีกพุติ
อืม จักแล้ว
เอฟ ซี เมื่อกี้ เอฟ ซี สุรินทร์บ่ เอฟ ซี น้องแอน เอฟ ซี ทางใด
เออ สุรินทร์บอกของนางเอ็นมามืออืม
จังหวัดสุรินทร์นางเออ
เว้าอัน ผู้ใดวะเมา
เหมา
จักแล้วเออ
จะได้แย่งกันระบาดนี่เบิ่ง สินค้าคุณยายนี่ เอฟ ซี ได้แย่งกันแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
ขายดีหลาย
ขายดี
เอฟ ซีอยากให้ยายพักผ่อนหลายเนาะเหมาเอาเหมาเอาเนาะ
เออ เออก็ละมีเหมาก็ยายมีขายยายเว้า
อืม ยายบ่เฝ้าเลยยายไปนอน
มีเฝ้าเลยอัน
บ่มีผู้มาเหมายายก็บ่เฝ้าเนาะค่ะเนาะ
เออไม่ได้เฝ้าเลยได้คำญาติเขาไกลไปไกลมาเลย
อืม
ยานโควิดยายเขาไม่จะติดปะเนาะ
อืม อืม
เมื่อนั้นเห็นรถตำรวจมายายก็ไม่เชื่อปะแล้วอันไม่ได้พาปิดปะแล้วหนังอยู่นี่
อืม ค่ะ
เขาเยอะเบาเนื้อลึกก็เว้าเขาจะใช้ลูกมันก็ใช่ว่ะ ทำได้ก็เลยได้ว่ะ
นะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะพาชมพาชมห้างร้านคุณยายเฉยๆนะคะ ว่าไม่มีสินค้าแล้วโดนเหมาหมดแล้วนะคะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยนะคะคลิปนี้ว่างเปล่าจริงๆมีบักอือน้อยหนึ่งหนึ่งอันเท่ากำปั้นนี่นะคะ
พอดีแกงเส้นหน่อไม้เนาะได้หน่อไม้มาเกะ
เนาะยายเนาะ เออ
อืม
แกงใส่หน่อไม้พอดี
แกงชื่ออนามัย
เออ
ค่ะ
แกงชื่อหลอกก็จะมาเกิดอยู่
อาหารหน่อไม้เสลือมาเกะเลย
เป็นคลิปมาชมบรรยากาศน่ารักน่ารักของคุณยายนะคะที่ร้านคุณยาย
โอ้ย
มองออกไปเห็นภูเหล็กไฟจ้า
เออบรรยากาศนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเกาะกกอกสเตชันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ปวดโป่งเลยนะ